ช่วงเวลาบันเทิงต่อจากนี้ไป ทีมงานช้างน้อยแสนรู้หัวหินซาฟารีโชว์ภูมิใจเสนอ ช้างเดินขบวนพาเหรดลงสู่ใจกลางสนามได้แล้วณบัดนี้เชิญเลยครับ ออกมาแล้วครับน้องช้างขอเสียงปรบมือต้อนรับครับพีทครับยูแอน อันลิงช้างกลางป่านำมาหัด
ช้างแมมมอส
สารพัดหัดได้ดังใจหมาย เกิดเป็นคนร่ำเรียนวิชามามากมาย หากแม้เอาดีไม่ได้น่าอายช้างนะครับ
กี่ตัว 1 2 3 4 5 8 8ตัว
แล้วครับตอนนี้ครับทำความรู้จักกับน้องช้างกันก่อนนะครับมาพบกับเชือกแรกน้องออมสินครับ
8 เชือก ช้าง8 เชือกใช่ไหมไม่ใช่ 8ตัว
เชือกที่สองน้องดาวเด่นครับ เชือกที่สามน้องดับเบิลเชือกที่สี่น้องนิวเยียร์
มีน้องดับเบิลด้วย
เชือกที่ห้าหนุ่มพานทองเชือกที่หกน้องยูกิจัง
ดับเบิลมันต้องหูใหญ่เลย
เชือกที่เจ็ดน้องเอวาและเชือกสุดท้ายน้องสุดท้ายพลายปีโป้ครับดาราช้างทั้งเชือกออกมาแล้วโบกมือทักทายโบกมือ bye bye จ้า ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องช้างอีกครั้งจ้า
โอ้ยบ่ายน้อง
เอวาอีกแล้ว
เอาละครับเสียงปรบมือก็เปรียบเสมือนมาลัยของขวัญน้องช้างและผู้ขับขี่นะครับ
อวตารไง ของอินอวตาร
ทำความรู้จักกับน้องช้างแนะนำชื่อเสียงแนะนำแต่ละเชือกสับเสร็จเรียบร้อย ก็จะกลับเข้าประจำที่ประจำมุมอีกครั้งอีกรอบเรียงแถวคู่เคียงกันไปอย่าง
จับหางกันเข้าไปแล้ว
ตัวเล็กนั่งไม่ได้ต้องเดินควานช้าง
สง่างามครับ
คนอื่นเขานั่ง
ควานต้องเดินตาม
เขายังเด็กอยู่
เอาละครับ เอาละเสร็จสับเรียบร้อยกันแล้วครับเดี๋ยวเข้าสู่วงการกีฬาน้องช้างกันเลยกับรายการแรก วันนี้ครับช้างแข่งขันป่าลูกโป่งครับน้องช้างถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่รายการได้เลยจ้า
แต่ดีที่เขาเลี้ยงแน่นะ
มาแล้วน้องออมสินกับน้องดับเบิลสวัสดีครับสวัสดีจ้า
สิงกับดับเบิล ทำอะไรจ๊ะเตะฟุตบอลเหรอ ทำงวงให้ทำงวง
เอาละต่อไปครับน้องออมสินครับตามพาปังหลักให้ดี เล็งให้แม่นออมสินพร้อม
ปลาเป้า
เป้าเหรอ
โก้ แช่ ลอยละนิ้วปิวละล่องเลยครับแล้วก็ไปดูที่น้องดับเบิลดาวแรงกว่านี้ดับเบิลจะทำคะแนนได้หรือไม่ดับเบิลตั้งท่าตั้งหลักให้ดี
โอ้อย่างไกลเลย
เล็งให้แม่นน้องจ๋าพร้อมแล้วโก้
ไกลมาก
โอ้ยเกือบเลย
ไม่โดนครับมาดูครับออมสินดอกที่สอง
แรงเยอะหน่อย เยอะไงเขาก็เลยไป
ตั้งท่า Go
โดนด้วย
1คะแนนนำไปแล้วครับออมสินทางท่า double ready action
โอ้โห
go
โอ้ double แรงเยอะ
เฉียดไปนิดเดียวครับดับเบิลอะไรกันไปที่น้องออมสินทางท่า
ทำให้ถอยหลังไง แรงเยอะมาก
go
โอ้ยข้ามเลย
ลอยมานี่ครับเฉียดไปนิดเดียว
ไม่ได้แล้ว
มาดูที่น้องดับเบิล
อันนี้ท่าสวยท่าสวย
ทางท่า double action
ท่าสวย
go
เลยข้ามกำแพง
เลยเลยดับเบิล
แรงเยอะเลย
มาดูกันดอกที่ 3 action
ตกก็ยืด double เลย
นี่ยาสุดแล้วนะ
พร้อม
แรงเยอะ
แรงเยอะๆไปไหน
go
โอ้โห
แม่
แรงก็แรงน้อย
ครึ่งหนึ่งครับ ดอกสุดท้ายดับเบิลตั้งท่าตั้งหลัก action go
โอ้ยนิดเดียว
ไม่โดนครับ เสียงปรบมือกับน้องช้างอีกครั้งครับโอ้โหสูสีกันไปนะครับน้องทางออมสินชนะไปนะครับ1คะแนนนะครับวันนี้ผู้ชนะนะครับอะไรก็บรรดาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในรอบนี้เห็นดาราช้างครับ
ตบมือ
รอรางวัลแล้วรอรางวัลแล้ว
เห็นดาราช้างนะครับสองชื่อสองดารานะครับในรอบนี้แสดงได้นะครับถูกอกเข้าใจของท่านอยากจะมอบรางวัลให้กับน้องช้างนะครับจะเป็นกล้วยก็ดีหรือว่าไม่มีกล้วยแล้วจะเป็นธนบัตรก็สามารถใส่งวงน้องช้างใส่งวงน้องช้างกันได้เลยนะครับธนบัตรเก่าๆนะครับแบงค์20 บาทก็ยื่นใส่งวงได้เลยยื่นใส่งวงได้เลยนะครับหรือเอาดาราช้างก็จะหยิบเอาจากเอามาส่งให้กับผู้ปกครองของเราเก็บไว้ซื้ออาหารวันต่อไปนะครับยื่นใส่มือได้เลยครับเป็นนะครับกล้วยก็ดีนะครับยื่นใส่มือเลยรอบนี้จะรับหน้าที่กันวาดภาพระบายสีนะครับท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นรูปอะไรจะสวยงามขนาดไหนครับเดี๋ยวรอ
อ้าว มาแล้ว ชื่อยุกิจังไม่ใช่เหรอ เขาบอกเอวา
โอ้ยตูนมีหัวใจด้วย
ชมกันเลย
เด็กศิลป์เนี่ยตูนมีหัวใจ
ในการรอก็ไม่นานเกินอึดใจนะครับ2 นาทีเท่านั้นครับในน้องเอวาวาดภาพ
เอวา
ระบายสีครับท่านผู้ชมอย่าเอาน้องช้างนะครับไปเปรียบกับคนเรานะครับอย่าเอาน้องช้างเปรียบกับคนเรานะครับน้องช้างไม่มีมือนะครับน้องช้างใช้งวงวาดจะให้สวยเหมือนคนเราว่าอาจเป็นไปไม่ได้ครับรอชมสักครู่เดียวครับ
ไม่มี
มาแล้วกลับไปละ เดินตรงดิ่งละ
เก็บหาง
ทำไมต้องม้วนหางอ่ะ
อันอึไว้ป่ะ
<laughs>
ไม่ปล่อยข้างนอกเรี่ยราดเลย
เราต้องนั่งเก็บใช่ไหม
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวปล่อยข้างใน
น่ะยืนพอยเท้าได้เฟรมพอยเท้าได้วาดรูปพอยเท้าได้
สินจัด
<laughs> น่า
อ๋อเหมือนที่น้องเฟรมเคยดู ใน
<laughs>
กรรมการพร้อมกันแล้วหยิบน้ำออกมา3 2 1เฮ้ นี่เป็นรูปต้นไม้นะครับสวยงามนะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดครับสนจิตสนใจครับศิลปะน้องเอวาครับเพียงรูปละ250
ว้า ว เอวา
บาทนะครับ The Picture
โอ้
250 บาท250 บาทเอาไปติดไว้ข้างฝาบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนจิตสนใจติดต่อกรรมการได้เลยนะครับยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับหรือว่าช่วยอาหารน้องช้างก็แล้วกันนะครับถือว่าช่วยค่าอาหารน้องช้างนะครับเพียงรูปละ250
เอวา เอวาวาดรูป เอวาวาดรูป
บาทเท่านั้นเองครับหารับยกมือดักกวักมือเรียกกรรมการได้เลยนะครับ250 บาทถือว่าช่วยค่าอาหารน้องช้างก็แล้วกันครับ นี่ครับสวยๆงามๆเลยนะครับ เห็นไหมด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวกรรมการเก็บไว้ก่อนนะครับติดต่อหลังไมค์ได้เลยถ้าสนจิตสนใจ
พนักงานเก็บไว้ก่อน
เอาเลยครับเดี๋ยวรายการต่อไปนะครับท่านผู้ชมจ๋า เตรียมตัวไว้เลยครับลงมาร่วมสนุกกับน้องช้าง ลงมาให้น้องช้างเดินข้ามหรือว่าลอดท้องช้าง
อย่างร้อนอ่ะ
New Year มาแล้วจ้า New Year ครับภรรยาที่ดีสวัสดีครับสวัสดี
เยอะแยะบอก
ว้า
ค่ะ
ว
แล้วท่านแรกครับเป็น นี่มาแล้วครับท่านแรกจับดีๆครับนี่ครับ
อ่าอ่า เคาะเคาะก่อนเคาะเคาะก่อนเคาะเคาะก่อน
นี่ไม่พอครับน้องจ๋าเพิ่มข้ามมาน้องจ๋าข้ามมา
ว้าว
นี่ข้ามมาเพิ่มข้างล่างข้างล่าง ปลอดภัยท่านที่ส้องสวัสดีครับ
โอ เดี๋ยววาร์ป
สวัสดีครับ มาแล้วครับท่านที่สอง จับดีๆครับครับนี่
เคาะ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 
จับดีๆครับ
เล็งก่อนเล็งก่อน
ปลอดภัยข้ามมาน้องจ๋าข้ามมาเลยน้องข้ามมาพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นไม่พ้นอย่าว่านะเหยียบเลยเหยียบเลยนะ ปลอดภัยท่านที่สาม สวัสดีครับนี่สวัสดีครับ จับดีๆครับ ครับ นี่
นวดก่อนนวดก่อน
เช็คดีๆปลอดภัยแน่นอนข้ามมา ข้ามมาพ้นไม่พ้นพ้นไหมพ้นไหม ข้างหลัง ปลอดภัยเสียงปรบมือครับพี่ครับ your hand โอ้ปลอดภัยนะครับท่านที่สามนะครับวันนี้ น้องต่อเลยครับวันนี้จะรับหน้าที่
เอวาเมื่อกี้
นะครับมาเลยครับเอวาเชิบเชิบเชิบสวัสดีคร
ทั้งวาดรูปทั้งนวดเลยอ่ะเอวา
เด็กศิลป์ไง
ับสวัสดีครับหนิงฮาว
มาแล้วมา
หาแล้วดูครับกับรายการต่อไปครับหลายข้ามต้าเชียงอ้างหมอ อ้างหมอครับพร้อมแล้วครับจับดีๆจับเบาๆครับ ไม่พอเพิ่มน้ำหนักหน่อยเหยียบลงไปครับ นวดลงไปครับ
แล้วรู้สึกมันไม่ไปตรงไหนเลย
โอเคเสร็จสับเรียบร้อยลุกขึ้นเคยอีกจีไรล่ะ
อ๋อที่เขาต้องเอาผ้ามาวางไว้เพราะว่ามันจะเลอะ
ลุกขึ้นเลยครับท่านแรกปลอดภัยครับท่านที่สอง
ใช่อ่ะ เนี่ยเขาให้เหยียบทุกคน
ท่านที่สองครับมาเลยครับท่านที่สองนอนคว่ำหน้าลงเลยจ้า
ให้เหยียบทุกคน
ท่านที่สองของเรานอนลงไปนอนคว่ำหน้าลง โอเคครับพร้อมแล้วครับท่านที่สองจับส้นสามเองกันซะก่อนจับดีๆจับเบาๆครับ นี่ไม่พอเพิ่มน้ำหนักหน่อยน้องจ๋าเพิ่มน้ำหนักหน่อยเหยียบลงไปเหยียบลงไปเหยียบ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 นวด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 
สะกิดสะกิดสะกิด
โอเคปลอดภัยลุก
ต่อไปอะไรอ่ะ ใช่หมายถึงว่าเกิดจากช้าง
จระเข้
ช้างชื่อ
จระเข้เสือตู้ แต่ก็อาจจะได้จามารี
น้ำมารีน่าจะสุดท้ายอะเราอ่ะ เขาน่าจะรอให้เราโดน
เอาเลยครับพร้อมกันแล้วครับน้องนิวเยียร์ลูกแรกซับเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
ว้า ว
แม่น่าเสียดายครับมาดูออมสินสาดบอลเข้าไปเต็มข้อครับโอ้เฉียดสามเหลี่ยมไปครับลูกนี้
จะรอดไหมเนี่ย
แล้วมาดูที่น้องดัมโบ้
ทะลุกำแพงแล้วหนุนเป็นรูอ่ะเฟรม
ครับดัมโบ้เหยียดซ้ายสาดบอลเข้าไปแม่ออกข้างไปครับดัมโบ้
เออ
แล้วที่น้องนิวเยียร์การส่งบอลนะครับนิวเยียร์เหยียดเท้าซ้ายสาดบอลเข้าไปแม่ไม่ตรงประตูครับ
ว่ายิงลงบอล ได้ยิงพลาดมาเนี่ย ยิงกระเบื้องแตกเลย ยิงเสยหัวแล้วกระเบื้องแตกเลย
เอาแล้วมาดูที่น้อง
เจอใครนะที่ปาลูกดอกข้ามกำแพง
ออมสินครับออมสินสา บิชแม่ลอยทะลุปิวละล่องเลย
เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้ว
เอาละครับดูดัมโบ้ครับดัมโบ้ย่องไปเหยียดเท้าซ้ายซัดเต็มข้อแม่ออก
เออโว้ ยโอ
โอ้ยดัมเบิลนี่แรงเยอะจริง
หาย้ไปเลยครับลูกบอล เอาละครับมาดูที่น้องนิวเยียร์ เหยียดซ้ายนิวเยียร์
โห
เฉียดสามเหลี่ยมไปครับน่าเสียดาย เราไปดูท่านน้องออมสิน
เตะแม่งกันทุกตัวเลยไหม มาแล้วมา
เหยียดซ้ายเต็มข้อแม่
เอ อ โอ้ โห
หลบได้ทันครับลูกบอล
จะโดนเขาจะโดนควานช้างอะ
เหยียดเฉียดไปนิดเดียว
ควานจะล่วงก่อนเนาะ
เอาละครับมาดูครับน้องดับเบิลโอ้โหลูกนี้ครับออกข้างประตูปั่นซ้ายไป
ลูกนี้เบาแรงไปหน่อย
เอาละมาดูที่น้อง นิวเยียร์กับลูกตั้งเตะน้องนิวเยียร์ ยองยองไปเหยียดเหยียดยองยองไปเหยียดเท้าซ้ายซับเต็มข้อแม่ติดเซฟดาวเด่น ไม่เข้าครับมาดูที่น้องดัมโบ
นั่นโยกหัวใหญ่เลยเฟรม
ดัมโบครับกรรมการตั้งบอลไว้ยองไปยองไปดัมโบเหยียดซ้ายซับแน่
โยก โอ้
หนึ่งประตูครับเข้าไปแล้วครับน้องดัมโบ
ยวู้ เก่งให้ด้วย
เอา มาเริ่มที่น้องออมสิน
แน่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 
ออมสินตั้งท่าตั้งหลักให้ดี เล็งให้แม่นออมสิน เข้าไม่เข้ายองยองเข้าไปเข้าไม่เข้าออมสินเหยียดเท้าซ้ายซับเป็นข้อเรียบร้อยไปเซฟดาวเด่นแม่ไม่เข้าครับดาวเด่นเซฟบอลได้
หน้าม้าเหมือนเฟรมเลยอะ ออมสินไป
แล้วก็วันนี้ผู้ชนะของเราครับน้อง
เอวาเหมือนกวาง
นิวเยียร์ชนะไป1 ประตูด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้ครับมีรางวัลครับมีกล้วยยื่นใส่มือได้เลยยื่นใส่งวงได้เลยนะครับเดี๋ยวดาราช้าง
ออมสินชอบโยกหัว
ก็จะหยิบเอาจับเอานะครับจะเป็นธนบัตรแก้วแบงค์20เก่าๆนะครับ นะครับธนาคารก็สามารถหยิบยื่นใส่มือน้องช้างกันได้เลยลองสังเกตดูเวลาที่น้องช้างจะหยิบจะจับเอาว่าพวกนี้หยิบยังไงพวกนี้จับยังไงครับนั่นกล้วยก็จะเป็นธนบัตรเก่าๆก็ใส่มือได้เลยใส่มือได้เลยนะครับเดี๋ยวดาราช้างก็จะหยิบเอาจับเอาส่งให้ตั้งท่าให้ดี เล็งให้แม่นๆจับลูกบาสขึ้นมา พร้อมแล้วดาวเด่น go เข้าไหมชุด เฮิบบิชแม่ ออกข้างไปครับน้องช้างแล้วก็ไปดูที่น้อง นิวเยียร์ ตั้งท่าตั้งหลักให้ดี action
โอ้ นี่ถ้าทางจะแรงเยอะ
พร้อมแล้ว go
โอ้ย
โอ้ไปไม่ถึงกับนิวเยียร์จ๋า แล้วก็มาดูที่น้องดัมโบ
ดับเบิลเนี่ยที่แรงเยอะ
ทางบาสขึ้นมาดัมโบพร้อม action go บิช ไม่แม่นครับดัมโบ มาดูที่น้อง
โยนทีทะลุกำแพง
ดาวเด่น ตั้งท่าตั้งหลักให้ดีดาวเด่น พร้อม action พร้อมแล้วดาวเด่น go เข้าไม่เข้าชุดเฮิบ ไม่แม่นครับดาวเด่น แล้วก็ไปดูที่น้อง
นี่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 
นิวเยียร์
อย่าที่อยู่นู่นอ่ะเพราะว่าแรงเยอะ
action พร้อม go
โอ้
บิช ลงครับดาว
ย
นิวเยียร์แล้วก็ไปดูที่น้องดับเบิลตั้งท่าให้ดี action พร้อม go
เอาเอา
เข้าไหมชุดเอฟ
โอ้
ครับไม่ลงครับดาวโบ
เกือบแล้ว
น่าเสียดายครับ
บอกเสียวไอ้คนเก็บบอลอ่ะ
เอาละครับดูที่น้องดาวเด่น
ทะลุไปโดนคนเก็บบอล
ตั้งท่าตั้งหลักให้ดีดาวเด่น action ดาวเด่นพร้อม go ไม่ลงครับ
คนเจ็บบอล
เอาละครับไปดูที่น้อง นิวเยียร์ตั้งท่า action
อย่าต้องอยู่สุดอ่ะเพราะว่า
พร้อม go
โอ้ยโอ้ย
พร้อม ไปแล้วครับลูกบอลหลุดมือครับไม่เป็นไรครับ มาดูที่น้องดัมโบ้ว่าไงกันครับดัมโบ้ ว่าไงดัมโบ้เฮ้ยจะไปไหนดัมโบ้จะไปไหน
ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว
เฮ้ยจะไปไหนล่ะเฮ้ยเอาเปรียบคนแล้ว จะน้ำหนีแล้วไม่ทันแล้วดัมโบ้เอายังไงดีตามไปเลยตามไป ตามไปเข้าไหมผู้ขับขี่เข้าแน่นะช่วยกันนับ1 2 3ชุดดัมโบ้ชุดลงไป เข้าไหมชุดครับ
แรงเยอะเปล่า
ครับแผนมาอยู่ข้างหน้าเข้าไม่เข้าครับเช่
ไม่ใช่ว่าไปนู่นนะ
น่าเสียดายจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนละดัมโบ้ ยังไม่เข้าก็วันนี้ก็สูสีกันไปแต่เสมอไป0-2คะแนนครับ
หิวอ่ะ
มาแล้วครับน้องดาวเด่นครับ
นี่ไงมาแล้ว
เขาเพิ่งเกิดไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวเขาเล็ก ใช่ตัวนั้นไหม ตัวที่เขาขึ้นขี่ไม่ได้
ลูกแรกดาวเด่น พร้อม โก้ ไปครับลูกแรกว่าไงน้องจ๋าพร้อมเรียบร้อย ลงไปแล้วหนึ่งทีมด้วยกัน
เก่งมาก
ต่อเนื่องเลยครับรายการต่อไปครับกับช้างเล่นห่วงฮูลาฮูปนะครับเล่นไปด้วยเต้นไปด้วย3 สเต็ป3 สไตล์3ลีลาครับดาราช้างถ้าพร้อมแล้ว Let's go
มาแล้ว มาแล้วจ้า
เรื่องลีลาแล้วช้างตัวเล็กตัวน้อยแต่ก็วันนี้ครับเล่นห่วงฮูลาฮูปยังไม่พอเดี๋ยวเราจะไปดูกับสายย่อกันเลยครับสายย่อเขาโชว์กันยังไงสายย่อโชว์ลีลากันหน่อยน้องจ๋าโชว์ลีลาย่อไปด้วยย่อไปด้วยเล่นห่วงไปด้วย3 สเต็ป3 สไตล์3ลีลาครับ
แม่ตัวนั้นน่ะเอวเธอเด้งด้วยนะ
จ้าจ้า
ตัวใหญ่น่ะเอวเธอเด้งแล้วนะคุณพ่อน่ะ
อย่าไปอย่ามา จับจับ
เอวเธอเด้งแล้วนะ
จ้าจ้า ไม่หมดเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปดูครับแม่หุ่นใบไม้แม่บั้นท้ายดินระเบิดเชือกไหนเอวดีเชือกไหนเอวเด้งโชว์บั้นท้ายกันหน่อยครับบั้นท้ายผิวไหวบั้นท้ายดินระเบิด จ้าจ้า โอ้ครับสาวๆเต้นไปด้วยครับ เชือกเที่ยวงูเงี้ยวพี่กูจ้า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  จ้าจ้า มาไปยาไป ในวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูแม่สาวรถแห่เขาเต้นยังไงสาวรถแห่โชว์ลีลากันมาครับแม่สาวรถแห่บึดจับบึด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 จ้า ย่า ย่าย่า เชิญเชิญ จ้าจ้า ล่าล่า เชิญเชิญ โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องช้างอีกครั้งครับดาราช้างกลับหลังมาโบกมือบายบายจ้า เอาละครับในรอบนี้การแสดงของน้องช้างนะครับทุกฉากทุกรายการในรอบนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วเคลื่อนโชว์ finish นะครับบรรดาผู้ชมทุกท่านนะครับมีทิปมีรางวัลสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆอยากจะมอบทิปมอบรางวัลให้กับน้องช้าง ก็สามารถหยิบยื่นใส่มือน้องช้างกันได้เลยนะครับเดี๋ยวดาราช้างก็จะหยิบเอาจับเอาส่งให้กับผู้ขับขี่เก็บไว้ซื้ออาหารในวันนี้วันพรุ่งนี้ แล้วก็จะเป็นจระเข้โชว์นะครับหรือว่าโชว์จระเข้นะครับเป็นรายการต่อไปนะครับเดินออกไปหน้าลานโชว์ช้างเลี้ยวขวา
เอาให้น้องมาเนี่ย เอาให้น้องบอก
แล้วก็เดินตรงไปนะครับท่านจะได้พบกับลานแสดงของ
เป็นเหรียญน่ะได้ไหมอ่ะ
จระเข้โชว์นะครับเป็นรายการต่อไปสำหรับรอบนี้
ลูกงวงเลย
ทีมงานช้างน้อยขอบคุณนะครับนะ小费给大象谢谢你ขอบคุณครับ